ทักทายจากสวนผักสวนดอกไม้หลังบ้านค่ะ จากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมองุ่นสีดำนะคะ ตอนนี้น้องนะคะก็สามารถตัดไปชิมหรือไปกินได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดสัปดาห์ของประเทศเยอรมันนะคะ หรือว่าเป็นวันพักผ่อนค่ะ วันนี้ก็ห้ามเสียงดังหรือห้ามทำงานนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีนัดนะคะ สังสรรค์หรือดื่มกันเบาๆที่สวนผักหลังบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ วันนี้นะคะ คุณสามีก็อยากจะตัดองุ่นไปลองกินหรือลองชิมนะคะ ว่ารสชาติจะหวาน หรือว่าจะเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดผลสีดำก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตัดผลสีเขียวค่ะ อยากจะบอกว่าผลสีเขียวดกมากๆนะคะ ตัดกินหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดค่ะ วันนี้น้องสาวของคุณแฟนก็จะมานั่งเล่น เราก็จะตัดใส่ถุงนะคะ สักครึ่งถุงนะคะ เพื่อให้น้องสาวแฟนนำกลับไปกินที่บ้านนั่นเองค่ะ เราจะเลือกตัดผลที่ค่อนข้างที่จะดก และเป็นพุ่มหนานะคะ หรือผลที่ อยู่ข้างนอกใบค่ะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้เดี๋ยวแดดเขาจะเผาไหม้นะคะ ตอนนี้เขาสุกแบบฉ่ำมากๆค่ะ และเราก็ลองชิมแล้วนะคะ อยากจะบอกองุ่นพวงสีเขียวหวานมากค่ะ สามารถนำไปทำน้ำผลไม้ทานได้เลยค่ะ ส่วนพวงสีดำนะคะ เขาก็ยังออกเปรี้ยวๆนะคะ และอมหวานค่ะ รสชาติก็โอเคมากเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ โดยไม่ได้ฉีดหรือพ่นอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ผลสรุปว่าผลของเขาออกมาค่อนข้างจะโอเคค่ะ อยากจะบอกว่าปลูกองุ่นอยู่ 3 ต้นนะคะ เก็บกินได้ยาวนานในช่วงหน้าร้อนเลยค่ะ โดยไม่ต้องซื้อองุ่นทานเลยนะคะ ก็ดีอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้ามีสวนเล็กๆนะคะ สามารถปลูกผลไม้นะคะ แล้วก็ประหยัดตังค์ในช่วงหน้าร้อนได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ให้คุณสามีตัดนะคะ เราก็จะเป็นคนถือกล้องค่ะ ในระหว่างตัดเราก็ช่วยกัน 3 คนนะคะ เราก็เป็นคนถือคุณสาก็เป็นคนตัด ส่วนน้องสาวคุณสามีก็เป็นคนถูถึงพลาสติกเพื่อจะใส่ผลองุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นองุ่นสีดำเราก็จะตัดให้น้องสาวคุณแฟนไป 1 พวงหรือ 2 พวงค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ